รักคือสิ่งสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นรักเพื่อน รักพี่น้อง หรือว่าจะเป็นรักในฐานะคนรัก
คบผู้ชายนานสุดกี่ปีแปดปี
เก้าเกือบเก้ายอมแม้กระทั่งแบบมีผู้หญิงโทรมาหาเรา มาถามเราว่าเราคบคบคบกันเลิกกันได้ไหม
ไปกับเขาเพราะว่าเขาพาไปเพื่อไปเจอผู้หญิงอีกคนนึงแต่เขาบอกกับผู้หญิงอีกคนนึงว่าเราเป็นแค่เพื่อน
เราเป็นแค่เพื่อน แต่เขามาบอกบอกกับเราว่าเดี๋ยวเขาจะพาเราไปกินข้าว พอกินเสร็จใช่ปะพี่ก็ขึ้นรถ เห็นเขาอะเดินจูงมือกันข้ามไปเอารถเขา คือเลิกกันตอนนี้ เราก็ยังมองหน้ากันได้ เราก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ หลังจากวันนั้นมาคือเหมือนกับแบบได้สติ แล้วพี่ก็บอกกับตัวเองว่าไม่ต้องไปเห็นภาพอะไรให้เห็นกับตาให้มันเสียใจอีกแล้ว ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะทำอะไร ก็ยังเลือกที่จะคบ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดี เขาเป็นคนดี
อ่า
แต่เสียแค่นี้ ข้อนี้ข้อเดียว